สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้หยงหยีมีเมนูปีกไก่กรอบกรอบมาฝากนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลย ก็จะมีปีกไก่นะคะ มีแป้งทอดกรอบสำเร็จรูปเลยค่ะ นี่หยงหยีเลือกแบบรสเผ็ดร้อนเลยนะคะ จะได้แซ่บๆค่ะ มีน้ำมันสำหรับทอดนะคะ เกลือ พริกไทยป่นค่ะ แล้วก็น้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะมาหั่นไก่เป็นสองชิ้นก่อนนะคะ นี่ หั่นออกมาอย่างนี้นะคะ นี่ ก็จะได้ไก่อย่างนี้นะคะ สองชิ้น ใครไม่อยากหั่นอยากทานชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ แต่เราจะทำชิ้นเล็กๆค่ะ จะได้ทอดกรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำจนหมดเลยนะคะ แล้วค่อยกลับมาดูกันค่ะ พอเราหั่นจนเสร็จนี้แล้วนะคะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ นี่ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วแบบนี้นะคะ หมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยกลับมาดูกันนะคะ พอเราหมักพักไว้นะคะ ครึ่งชั่วโมงแล้ว เราก็จะมาเอาแป้งผสมกับน้ำค่ะ ใส่ลงไป น้ำนี่เย็นจะจัดเลยนะคะ แป้งจะได้กรอบๆนี่ หยงหยีใส่น้ำแข็งไว้ด้วยค่ะ ค่อยๆเทน้ำลงไปนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาไก่ของเรามาชุบแป้งแล้วก็ทอดนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ นี่ เอาไก่ของเราชุบลงไปในแป้งแบบนี้นะคะ ชุบให้ทั่วๆ นี่ก็ลงทอดเลย เราก็จะทอดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนไก่เราสุกนะคะ นี่เผอิญไปเจอใบมะกรูด อยากกินใบมะกรูดทอดด้วยใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอม ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลย นี่ นี้เรารอจนไก่เราสุกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกรอบค่ะ ตอนนี้ไก่ของเราก็สุกเหลืองกรอบดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปชิมกันค่ะ
โอเคมา อืมไก่ทอดแรมโบ้ไก่ทอดกรอบกรอบกรอบจริงไหม อือหืออือหือร่วงกันเลยทีเดียว อื
เป็นไงกรอบสมชื่อปะล่ะ
ม กรอบกรอบ แต่ต้องจิ้มนะ
จิ้มก็ได้ไม่จิ้มก็ได้
อืม <laughs> กรอบไหม นี่ดูนิ้วโชว์ด้วย <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบายเย้